ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยสาม การตกรอบ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันหกสิบหก ตามเวลาประเทศจีน คือวันที่เริ่มต้นการประลองยุทธบนเวที ก่อนหน้านี้รอบคัดออกใน หนึ่งร้อย เขตพิภพไม่ได้มีการถ่ายทอดสด นั่นทำให้ประชากรจำนวนมากมายใน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าเขตดาราของอาณาจักรจักรวาลการวูต่างรอคอยผลด้วยความร้อนรนใจ พวกเขาเห็นแค่ระดับรายชื่อที่มีการเปลี่ยนแปลง แต่เวทีประลองยุทธที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้เปิดให้สามารถเข้าไปชมศึกด้วยตนเอง และนี่ทำให้ตั๋วเข้าชมศึกประลองยุทธบนเวทีขายกันไม่หวาดไม่ไหว เวทีตะลุมบอลแบ่งเป็น หนึ่งพัน กลุ่ม ดำเนินการวันละ สองร้อย กลุ่ม วันแรกคือกลุ่มที่หนึ่งถึงกลุ่มที่สองร้อย สามคนที่ผ่านรอบคัดออกของจักรวรรดิเขามังกรดำ ได้แก่หลัวเฟิง หง และนาปีนี นั้นนาปีนีอยู่ในกลุ่มที่ สามสิบสอง หงอยู่ในกลุ่มที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด และหลัวเฟิงอยู่ในกลุ่มที่ สามร้อยแปดสิบสอง ดังนั้นนาปีนีกับหงเริ่มเวทีตะลุมบอลตั้งแต่วันแรก ส่วนกลุ่มของหลัวเฟิงอยู่ในวันที่สอง จักรวาลจำลองได้เปิดมิติขึ้นโดยเฉพาะ ในมิตินี้มีแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกรากอย่างยิ่งสายหนึ่ง สามจุดต่างๆของแม่น้ำมีเกาะแก่งมากมาย แต่ละเกาะแก่งจะมีเวทีประลองยุทธอยู่หนึ่งแห่ง เวทีประลองยุทธตะลุมบอลถูกจัดขึ้นบนเวทีเหล่านี้ เกาะแก่งหมายเลข ศูนย์หนึ่งเก้าสองสาม ในเวทีประลองยุทธมีที่นั่งบนอัฒจันทร์มากมายมหาศาลมองไปไม่เห็นสุดทาง หนึ่งในผู้ชมนั้นมีหลัวเฟิง หง เทพอัศนี และครอบครัวของพวกเขา คนมากเหลือเกิน พ่อครับ เวทีประลองยุทธนี้ใหญ่ขนาดไหน ผิงผิงที่หวีผมแสกกลางร้องด้วยความตื่นเต้น เวทีประลองยุทธกว้างยาวหลายสิบกิโลเมตร หลัวเฟิงตอบ จุคนได้มากที่สุดถึงพันล้านคน ฮะ พันล้านคน ทั้งผิงผิงและเสี่ยวไห ต่างร้องด้วยความแตกตื่น อันที่จริงสนามฟุตบอลบนโลกจุคนได้ราวหนึ่งแสนคน ในมิติที่จักรวาลจำลองกำหนดขึ้นโดยเฉพาะนี้ สร้างเวทีประลองยุทธที่จุคนได้พันล้านคนบนเกาะแก่งขนาดใหญ่เป็นเรื่องง่ายๆ ก็แค่ขนาดความกว้างยาวของสนามฟุตบอลได้สักหนึ่งหมื่นเท่า หรือหลายหมื่นเท่าก็พอแล้ว น้องเฟิง สวีกังที่นั่งอยู่ด้านหลังพูดขึ้น ตอนประกาศจะจัดเวทีประลองยุทธนี้ขึ้น พี่ก็พยายามจะหาซื้อตั๋วให้ได้ แต่ก็ยังจองไม่ได้ โชคดีนะที่เธอมีตั๋ว ไม่งั้นคงต้องนั่งดูแต่การถ่ายทอดสดเท่านั้น ตั๋วซื้อยากจริง คนอื่นๆในบริษัทของฉันยังหาซื้อตั๋วกันไม่ได้เลย หลัวฮ่าวพยักหน้าเห็นด้วย ทั่วทั้งอาณาจักรจักรวาลการวูมีระบบสุริยะเป็นร้อยล้านแห่ง ถ้าแต่ละแห่งมีสิบคนซื้อตั๋วได้ตั๋วก็หมดแล้ว หลัวเฟิงว่า ตั๋วมันต้องซื้อยากเป็นธรรมดา แต่พอดีฉันกับพี่ใหญ่ต่างก็ผ่านเข้ารอบคัดออก จึงมีสิทธิ์ที่จะจองตั๋วได้ก่อน ก็เลยได้ตั๋วมาสิบกว่าใบ แม้แต่ตั๋วใบเดียวยังแสนยากเย็นกว่าจะหามาได้ บรรยากาศทั้งเวทีประลองยุทธคึกคักอย่างยิ่ง ผู้คนพันล้านคนที่มาจากร้อยล้านระบบสุริยะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ มันเป็นฉากทัศน์อลังการขนาดไหน ยังดีที่เป็นจักรวาลจำลอง ถ้าเป็นโลกแห่งความเป็นจริง แค่ระบบบริหารจัดการก็ยุ่งยากน่าดู ท่านผู้ชมทุกท่าน เสียงหวานกระจ่างใส เสียงหนึ่งดังขึ้น แว่วเข้าหูของผู้ชมพันล้านคนทั่วทั้งเวทีประลองยุทธ กลุ่มคนที่มาจากดาวโลก เวทีอัศจรรย์พากันหันไปมอง เห็นกึ่งกลางเวทีประลองยุทธ มีหญิงสาวผมสีน้ำตาลสวมชุดออกศึกแนบเนื้อแน่น เลือนร่างเย้ายวนสายตา ยืนอยู่ตรงนั้น แต่เพราะระยะทางที่ห่างเกินไป ผู้ชมต่างมองเห็นไม่ชัด จึงมีการฉายภาพสามมิติขนาดยักษ์ขึ้นบนเวทีประลองยุทธเพื่อให้ทุกคนมองเห็นได้ชัดเจน ที่กำลังเริ่มขึ้นขณะนี้ คือศึกเวทีตะลุมบอลกลุ่มที่ สามสิบสอง ขอแนะนำอัจฉริยะทั้งหนึ่งร้อยคน ในกลุ่มที่ สามสิบสอง คนที่หนึ่ง ลอนโซ มาจากจักรวรรดิโพย่า ตอนนี้อยู่ในลำดับ สิบสอง ของเขตพิภพที่ แปดสิบสอง เสียงของหญิงสาวผมสีน้ำตาลเจือแววอยู่ข้างหูของผู้ชมพันล้านคน จอภาพด้านข้างปรากฏขึ้น เห็นภาพข้อมูลของลอนโซปรากฏอยู่บนจอ ลอนโซ ลอนโซ เสียงกึกก้องในเวทีประลองยุทธดังแว่วๆมา คนกลุ่มใหญ่ในบางเขตพื้นที่ของเวทีประลองยุทธกำลังตะโกนโห่ร้องอย่างบ้าคลั่ง ตะโกนเรียกชื่อของลอนโซ่ด้วยเสียงกระหึ่ม คนที่สองคือ หญิงสาวผมสีน้ำตาลแนะนำอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดคนที่แปดสิบหก คือนาปีนี มาจากจักรวรรดิเขามังกรดำ ตอนนี้อยู่ในลำดับที่แปดร้อยหกสิบในเขตพิภพที่ยี่สิบเอ็ด จอภาพด้านข้างปรากฏข้อมูลและภาพของนาปีนี ตุ่ม หลัวเฟิงรับรู้ถึงเสียงกระหึ่มดังขึ้นโดยรอบ เสียงโห่ร้องด้วยความยินดีราวกับคลื่นถล่มดังรอบบริเวณ นาปีนี นาปีนี เสียงโห่ร้องดังกึกก้องแผ่ไปทั่ว ผู้ที่อยู่ภายใต้บรรยากาศเช่นนี้ หลายคนอดไม่ได้ต้องตะโกนร้องตาม แม้แต่เด็กน้อยอย่างผิงผิงกับเสี่ยวไหก็ยังชูกำปั้นตะโกนร้องจนหน้าแดง นาปีนี นาปีนี บรรยากาศมันได้จริงๆ หลัวเฟิง หง และเทพอัศนีพากันหัวเราะ ที่นั่งอัศจรรย์นั้นได้จัดไว้ให้ผู้ชมที่มาจากเขตดาราเดียวกัน นั่งอยู่ในบริเวณเดียวกัน รอบๆตัวหลัวเฟิงกับพวกล้อมเป็นผู้ชมที่มาจากจักรวรรดิเขามังกรดำ เขตดาราใดที่มีอัจฉริยะร่วมเวทีประลองยุทธ เขตดารานั้นจะได้รับสิทธิพิเศษ เนื่องจากมีการจัดแบ่งตั๋วพันล้านใบ กระจายไปตามเขตดารา หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าแห่ง แต่ละเขตดาราจึงมีตั๋วไม่ถึง หนึ่งแสน ใบ แต่ว่าเขตดาราที่มีอัจฉริยะเข้ารอบมา มีสิทธิ์ได้ตั๋ว หนึ่งล้านใบ เพราะนาปีนีเข้ารอบมา เขตดาราเขามังกรดำ จึงมีสิทธิ์ได้ซื้อตั๋ว หนึ่งล้านใบ ที่นั่งอัศจรรย์บริเวณนี้ จึงเป็นประชากรของจักรวรรดิเขามังกรดำทั้ง หนึ่งล้านคน ก่อนหน้านี้คนจากเขตดาราอื่นๆ พากันตะโกนเชียร์ ตอนนี้เวียนมาถึงเขตดาราเขามังกรดำ คนทั้งหนึ่งล้านคน ต่างตะโกนด้วยความตื่นเต้น เสียงดังราวกับคลื่นถล่ม นาปีนีคนนี้ดูเท่ไม่เบา เทพอัศนียิ้มบอก นาปีนีไว้เปียอยู่เส้นหนึ่ง ตัวเขาให้ความรู้สึกราวกับเสือดาวตัวหนึ่ง ฉันได้ดูประวัติเขามาแล้ว ไม่เลวจริงๆ หงยกข้อมือขึ้นมา จอภาพบนสนับแขนปรากฏรายละเอียด เฮ้อ หลัวเฟิงก็ยกขึ้นมาอ่านตาม นาปีนีเดิมเป็นประชาชนธรรมดาบนดวงดาวหนึ่ง ใช้ชีวิตอยู่บนคมหอกคมดาบ ต้องต่อสู้กับอสูรตั้งแต่เล็ก ดาวดวงนี้มีสกุลพาลีเป็นเจ้าของ มีจุดประสงค์เพื่อเพาะเลี้ยงอสูรชนิดพิเศษ และฝึกฝนนักรบ สกุลพาลีแอบจับตามองดวงดาวนี้มาตลอด พบว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีความสามารถในการต่อสู้อย่างน่าตกใจ จึงรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นของวิเศษ และสั่งคนมารับตัวเด็กน้อยชาวชนเผ่าคนนี้ไป นาปีนีได้เข้าสู่สังคมอารยธรรม และได้เป็นประชากรของจังหวัดอย่างรวดเร็ว กลายเป็นผู้ติดตามนายน้อยคนหนึ่งของสกุลพาลี สกุลพาลีนั้นอาจจะไม่โดดเด่นนักในจักรวรรดิอันกว้างใหญ่ เป็นแค่สกุลพ่อค้าที่ครอบครองดวงดาวมีชีวิตอยู่สิบกว่าดวง มิหนำซ้ำ สกุลพาลีสร้างศัตรูขึ้น ถูกสกุลใหญ่อีกแห่งโจมตี ศัตรูนี่มีนักรบระดับจักรวาลเป็นผู้ช่วย ในบางระบบสุริยะนั้นนักรบระดับจักรวาลถือว่าเป็นราชันแห่งถิ่น สกุลพาลีเริ่มล้มละลาย แต่ศึกครั้งนี้ได้ดึงดูดความสนใจของเจ้าแคว้นที่พเนจรอยู่ในจักรวาลคนหนึ่ง เจ้าแคว้นผู้นี้สังเกตเห็นอัจฉริยภาพในการต่อสู้ของนาปีนี จึงสั่งให้ยุติการสังหารศึกนี้ เมื่อมีเจ้าแคว้นมาสอดมือ สกุลที่เป็นศัตรูไม่กล้าขัดขืนแม้แต่น้อย ทำให้สกุลพาลีรอดปลอดภัยมาได้ เจ้าแคว้นผู้นี้รับนาปีนีเป็นลูกศิษย์ และยังพานาปีนีมายังแดนเทพเขามังกรดำ นับแต่นั้นนาปีนีได้ใช้ชีวิตอยู่ในแดนเทพเขามังกรดำ ศักยภาพยิ่งรุดหน้าอย่างรวดเร็ว นับเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดในเขตแดนเขามังกรดำ ชาวชนบท หลัวเฟิงสะกิดใจ ที่จริงพวกเราก็บ้านนอกเหมือนกัน อืม หงพยักหน้า ชักรู้สึกดีกับนาปีนีซะแล้วสิ เทพอัศนีหัวเราะเฮ่อๆ ระหว่างที่หลัวเฟิงกับพวกพูดคุยกัน สาวงามที่อยู่กลางเวทีประลองยุทธก็ยังคงสร้างบรรยากาศด้วยการตะโกนอย่างเร่าร้อน ท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน เวทีประลองยุทธกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เรามาช่วยกันนับถอยหลังกัน เข้าสู่การประลองยุทธระหว่างสุดยอดอัจฉริยะครั้งนี้ สิบ เก้า แปด สาม สอง หนึ่ง บึม เสียงกัมปนาทดังขึ้นเป็นระลอก เวทีประลองยุทธปรากฏเงาคนทีละคน พวกเขาคืออัจฉริยะหนึ่งร้อยคนที่มาจากเขตดาราต่างๆ นาปีนี สตั๊ด ลอนโซ เสียงตะโกนเรียกชื่อดังก้องไปทั่วลานประลองยุทธ คลื่นเสียงที่ปรากฏแทบจะถล่มเวทีจนทลาย หลัวเฟิงเพ่งไปยังนาปีนีที่อยู่ในกลุ่มนักรบทั้งร้อยคน นาปีนีผูกเปีย ดวงตาเหี้ยมเกรียมราวกับเสือดาวที่พร้อมจะล่าเหยื่อ สะพายดาบศึกแคบยาวสองเล่มที่ด้านหลัง คอยสังเกตคนอื่นๆด้วยความระมัดระวัง การประลองยุทธเริ่มได้ เสียงห้าวต่ำสายหนึ่งแทรกเข้าไปถึงทะเลยานของผู้ชมทั้งพันล้านคน เงียบสงัด เวทีประลองยุทธเงียบสนิทในพริบตา ส่วนอัจฉริยะนักสู้หนึ่งร้อยคนกลางเวทีประลองยุทธก็ลงมือในพริบตาเช่นกัน ผับผับฟิวฟิวลำแสงเป็นสายสายสว่างขึ้น ยอดฝีมืออัจฉริยะแต่ละคนหลบหลีกอย่างรวดเร็ว เขตแดนความสามารถที่แผ่ออกมาทำเอากึ่งกลางของเวทีประลองยุทธบังเกิดแสงสีหลายหลาก กระแสคลื่นหลากสีม้วนตลบหมุนวน ยอดฝีมือระดับอัจฉริยะแต่ละคน บางคนหลบหนีบางคนต่อสู้ ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นเร็วปานสายฟ้า ศึกตะลุมบอนอันตรายมาก เพราะต้องคอยระวังการลอบโจมตีจากคนอื่นด้วย นาปีนีเจ้าเล่ห์ใช้ได้ ในที่นั่งผู้ชม ดวงตาของเทพอัศนีเป็นประกาย เปล่าประโยชน์ ทุกคนต่างก็ฉลาดเลิศล้ำ หลัวเฟิงขมวดคิ้วจนแน่น บริเวณการต่อสู้ของยอดฝีมือที่กึ่งกลางเวทีประลองยุทธหดเล็กลงเรื่อยๆ บีบคนให้ใช้อาวุธจิตตานุภาพเป็นพาหนะ ไม่มีทางหลบหนี ยอดฝีมือล้มตายแล้วคนแล้วคนเล่า ตัวเลขผู้เสียชีวิตพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ แปดคน สิบสี่คน ยี่สิบเก้าคน สามสิบหกคน นาปีนีมือกุมดาบคู่ ทั่วทั้งร่างกายเป็นพายุคอยปัดป้องอาวุธจิตตานุภาพของฝ่ายตรงข้าม ในระหว่างที่นาปีนีกับนักจิตตานุภาพคนหนึ่งประหัตประหารกัน ไกลออกไปมีนักสู้อีกคนหนึ่งเหาะมาทางนี้ พร้อมทั้งบังคับอาวุธจิตตานุภาพ ทรงซิ่วยิงพุ่งเข้ามาปานสายฟ้าลำหนึ่ง เอื้อ ลำแสงถูกยิงมาจากที่ห่างไกลออกไป นาปีนีรีบหลบ ดาบศึกมือซ้ายยกขึ้นปัดป้อง เพี้ย ลำแสงสายฟ้ากระแทกเข้าดาบศึกในมือซ้ายของนาปีนีปลิวกระเด็น ใบหน้านาปีนีเผยแววแตกตื่น กำลัง ลุม รุนแรงเหลือเกิน ลำแสงสายฟ้าพุ่งทะลุผ่านกะโหลกศีรษะ นาปีนีตายในการศึก จำนวนตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบแปด แปดสิบสอง แปดสิบเก้า เก้าสิบ การประลองยุทธบนเวทีของกลุ่มที่ สามสิบสอง เสร็จสิ้น เก้าสิบ คนที่ตายไปถูกคัดออก ที่เหลือ สิบ คนที่มีสิทธิ์ได้เข้ารอบประลองยุทธรอบดวลเดี่ยว รอบหนึ่งหมื่นคน เสียงประกาศห้าวต่ำสะท้อนไปยังผู้คนพันล้านคน รวมทั้งตรงเข้าสู่ทะเลยานของอัจฉริยะรอดอยู่สิบคน เสียงถอนใจ คำรามกึกก้อง หรือโห่ร้องยินดีปะปนไปทั่วอัศจรรย์ นาปีนีตกรอบแล้ว เทพอัศนีส่ายหน้า ศักยภาพของเขาถือว่าค่อนข้างต่ำในหนึ่งร้อยคนนี้ ตายไปกว่าครึ่งแล้ว เขาค่อยถูกฆ่า เป็นเพราะเขาเจ้าเล่ห์พอ หงส่ายหน้า ตกรอบก็เป็นเรื่องปกติ เกรงว่าฉันเองก็อาจจะไม่ดีไปกว่าเขานัก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สี่ร้อยสาม ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ